GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะเจอกันในรอบดึกก่อนนอนนะคะสำหรับในช่วงวันนี้หลายๆคนก็ดูถ่ายทอดสดหวังอี้ป๋อนะคะเสร็จสิ้นไปแล้ววันที่เรียบร้อย กับการเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสสำหรับการร่วมชมโชว์ของแบรนด์โลเอเวที่กรุงปารีสสำหรับข่าวสารแวมขอโทษด้วยนะคะที่แวมแจ้งว่าหวังอี้ป๋อจะอยู่ 2 เวลา คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเวลาที่จีน แล้วก็เวลาที่ฝรั่งเศสที่ยุโรปจะเป็นช่วงเวลา 11:30 น.แต่ว่าตามเวลาประเทศจีนก็จะเป็น 17:30 น.ในช่วงสัปดาห์ของแฟชั่นค่ะปารีสแฟชั่นวีคประจำฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2026 หวังอี้ป๋อเดินทางไปร่วมงานนี้ ในฐานะ brand ambassador ระดับโลกของโลเอเวหวังอี้ป๋อกับลุคของวันนี้ก็เท่มากๆค่ะ หล่อเท่มากๆหวังอี้ป๋อก็มีพบเจอคนดังของหลายๆประเทศด้วยกัน นั่งอยู่front row แถวหน้า ข้างหวังอี้ป๋อจะเป็นคุณปัสกาล CEO ของโลเอเวล่างข้างหวังอี้ป๋อเธอมียิ้มแบบทักทายหวังอี้ป๋อด้วย นั่นคือคุณลิฟไทเลอร์ เป็นซูเปอร์สตาร์ชาวอเมริกัน ต้องยอมรับว่าวันนี้หวังอี้ป๋อเปล่งประกายมากๆ ชุดที่แบบดูยับยับอะตัวโคล่งๆแบบนี้ ไม่สามารถที่จะบดบังความหล่อของหวังอี้ป๋อได้เลย กับผมทรงนี้ด้วยดูมัน match กันไปหมด กับลุคของหวังอี้ป๋อหน้านิ่งๆ ตอนที่เดินลงมาจากรถ แฟนๆก็ร้องเสียงดังมากๆ ร้องเรียกชื่อหวังอี้ป๋อตัวแทนหมู่บ้านที่ฝั่งยุโรป มีบินจากจีนตามไปด้วยแน่นอนที่สุดละ แม่จีน นอกเหนือจากนั้นมีแฟนคลับที่อยู่ยังยุโรปด้วยก็จะตะโกนเรียกชื่อหวังอี้ป๋อดังมากจริงๆ เป็นการ welcome หวังอี้ป๋อสู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และในงานนี้แวมเห็นคิมยูจองแวมดีใจมากๆ เนื่องจากว่าในแฟนฟิกของช่องเรา คิมยูจองก็แสดงเป็นดาวเหนือนั่นแหละพี่น้อง ขาประจำที่แวมเลือกคิมยูจองเป็นดาวเหนือเพราะว่าเขามีฝีมือในการแสดง แล้วก็หน้าตาสวยน่ารักด้วย คิมยูจองเดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ในฐานะของ Global Brand Ambassador ของโลเอเวเช่นเดียวกับหวังอี้ป๋อพ่อกับลูกใน fic ได้อยู่งานเดียวกัน เป็นอะไรที่เราก็ปลื้มมากๆ เรื่องราวบังเอิญที่มันเกิดขึ้นอะบางทีมันก็ดีต่อใจ ในวันที่แบบเจ็บคอมากๆ แบบจะบอกพี่น้องว่าแบบเป็นไข้แล้วมันในคอมันก็เป็นตุ่มอะพี่น้องอะไรกันนะกันหนาว่าไรจะหายหวังอี้ป๋อปรากฏตัวในเสื้อสีที่หวังอี้ป๋อชอบอยู่แล้ว วันนี้เป็นโทนแบบหวานเย็นมากๆ เสื้อเชิ้ตตัวโคร่งสีเขียวแล้วแบบยับยับนอกจากนั้นยังมีเสื้อไหมพรมสีเหลืองที่พันคอหวังอี้ป๋ออยู่ ในช่วงก่อนหน้านั้นที่หวังอี้ป๋อเดินทางไปร่วมงานของแบรนด์โลเอเวไปชมแฟชั่นโชว์เราคงจะจดจำชุดของหวังอี้ป๋อได้ มันไม่เหมือนใครค่ะพอมาเห็นชุดของหวังอี้ป๋อในปีนี้ถือว่าปกติ แต่หวังอี้ป๋อเอาอยู่นะคะพี่น้องแต่ละชุดเขาต้องบอกว่าเสื้อผ้าอยู่ที่ไม้แขวนจริงๆ คนหล่อใส่แล้วก็หล่อและคนเท่ใส่แล้วก็ดูเท่ นอกเหนือจากความหล่อความเท่แล้ววันว่าหนึ่งในนั้นคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วยทำไมบางคนที่แต่งตัวดูไม่เหมือนใคร เขาถึงดูผ่านดูเท่ดูดี เพราะว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองเหมือนกับหวังอี้ป๋อเดินไปหน้านิ่งๆ มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ ความมั่นใจในตัวเองความเป็นคุณมันเปล่งประกายเองค่ะ นอกจากการโชว์แฟชั่นโชว์แล้วก็ยังได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารหลายๆฉบับด้วยกัน L'Officiel สิงคโปร์หวังอี้ป๋อก็ให้สัมภาษณ์สื่อไทยนี่มีเขียนแซวหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ อย่าง Mint Magazine บอกหล่อทุกขณะจิตจริงๆ อิจฉาคนที่ได้เห็นนะคะหวังอี้ป๋อเดินทางไปพร้อมกับทีมงานครบทุกท่านแล้วขอบคุณภาพหล่อๆจากหวังอี้ป๋อ Official ด้วยค่ะ แล้วก็มีแม่จีนที่ถ่ายภาพออกมาแบบคลาสสิกมากๆ อย่างที่เราเห็นอยู่หวังอี้ป๋อไปในช่วงของงานวันนี้มีพบเจอคุณร็อกโคหลิว เป็น Creative Director ของนิตยสาร Vogue China แต่ก็แปลกนะเจอกันสองคนเป็นคนจีน แต่คุยกันเป็นภาษาอังกฤษขอให้หวังอี้ป๋อมีความสุขสำหรับทริปที่ฝรั่งเศสแบบสั้นๆนะคะ รีบไปรีบกลับ นอกเหนือจากนั้นพลาดไม่ได้เอากล้องไปด้วย อย่างที่เราเห็นนี่แหละ ไปที่ไหนก็มีกล้องหวังอี้ป๋อ Official ในช่วงของวันนี้ก็มีอัปเดตค่ะ เบื้องหลังในตอนที่หวังอี้ป๋อไปเดินแบบในถ้ำกับแบรนด์ Helly Hansen ก็เน้นกล้องนะคะ ตอนนี้หวังอี้ป๋อชอบถ่ายรูปมากๆ ไม่แน่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยแวมคิดว่าหวังอี้ป๋อนะคะ อาจจะมีจัดนิทรรศการภาพถ่าย ถ้าเป็นไปได้นะจัดร่วมกับเซียวจ้านดีไหม <laughs> สองคนนี้พี่ก็ถ่ายรูปน้องก็ถ่ายรูปนะคะจนบางครั้งเนี่ยแวมเห็นงานของเซียวจ้านบางอันแวมคิดว่าเอ๊ะหวังอี้ป๋อถ่ายหรือเซียวจ้านถ่ายกันแน่ คือมุมกล้องอ่ะมันดูเหมือนกันมาก อัปเดตในเรื่องราวของการแข่งรถของหวังอี้ป๋อกันนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่ปลื้ม เห็นแล้วก็ปลื้มเพราะว่ารถของหวังอี้ป๋อค่ะหมายเลข85 แล้วก็ชุดแข่งรถชุดเก่าของหวังอี้ป๋อมีการจัดแสดงที่ Isuzu Racing Pop Up Store นะคะ เขาก็จัดตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม ที่เซี่ยงไฮ้แกรนด์เกตเวย์เขาจัดเราก็ไม่เห็นนะก็ขอบคุณแม่จีนนะคะที่อัพรูปภาพให้เราได้เห็นกัน ตารางของหวังอี้ป๋อสำหรับการแข่งรถที่เซี่ยงไฮ้ International Circuit 8 hours ตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไป ในช่วงวันที่ 6 ตุลาคมหวังอี้ป๋อจะซ้อมค่ะ วันที่ 7 ตุลาคมจะเป็นรอบ qualifying คือเป็นรอบคัดเลือก ส่วนวันที่ 8 นะคะ ก็จะเริ่มต้นการแข่งขัน ช่วงเวลา 8:25 น.ถึง 16:25 น.เลย นี่แหละความโหดมันมีอยู่จริง 8 ชั่วโมงเป็นการทดสอบความอดทน นักแข่งก็จะมีคุณเดวิดปันค่ะ มีหวังอี้ป๋อสาวอูโนเรซิ่งทีม มีคุณริโอ มีคุณเซอร์จิโอ เราเป็นกำลังใจให้กับทั้งทีมด้วยค่ะสำหรับอูโนเรซิ่ง มีถ่ายทอดสดนะคะพี่น้องไม่ต้องกลัวได้ดูกันอย่างแน่นอน เรามาส่งท้ายที่จันเกิดเซียวจานนะคะใกล้ที่จะถึงวันเกิดอายุ 34 แล้วเซียวจานตอนนี้เซียวจานก็น่าที่จะตื่นเต้นด้วย แฟนๆก็ตื่นเต้นด้วยว่าเป็นไอ้ข้าวกุ้งอ้วนออกมาพูดบอกว่า ปีนี้เนี่ยรู้สึกขอบคุณมากๆ ที่ทุกคนนั้นมีความตื่นตัวตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับวันคล้ายวันเกิดของเซียวจ้านที่จะมาถึงนะคะในช่วงวันที่ 5 ตุลาคมนี้ แฟนๆก็ตื่นเต้นกันทั่วโลกค่ะพี่น้องจริง ๆ วันเกิดแต่ละปีเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญของพวกเรามากๆ วันที่ด้านของ TME ค่ะ ก็ได้มีการอัปเดตนะคะสำหรับเพลงของเซียวจ้าน ที่ผลิตโดย People's Daily New Media และ Tencent Music Entertainment Group Produce Studio เป็นเพลงธีมช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ของประเทศจีนที่ชื่อว่า Years and Years ร้องโดยเซียวจ้านจะเปิดตัวแล้วนะคะในช่วงวันที่ 6 ตุลาคมนี้ เขาก็บอกว่าจะมีการนำเสนออย่างอบอุ่นให้เราได้ดาวน์โหลด เราติดตามไปด้วยกันค่ะเพลงใหม่ของจ้านเกิดเป็นเพลงธีมพิเศษสำหรับปีนี้ในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์สำหรับที่จีน มีเปิดให้ดาวน์โหลดทั้งทางด้านของ QQ Music Kugou Music และ Kuwo Music เฉลิมฉลองเทศกาลไหว้ดวงจันทร์ของทางประเทศจีน ในช่วงบ่ายของวันนี้จ้านเกอมีชวนเราไปชมภาพยนตร์ด้วย บอกว่าวันนี้วันชาติ ก็ชวนไปดูหนังเรื่องนี้ เป็นหนังที่คะแนนวิจารณ์มาสูงมากๆสำหรับ The Return of the Lame Hero การกลับมาของฮีโร่ผู้อ่อนแอนั่นแหละ แปลมาเป็นภาษาไทยก็จะได้ประมาณนี้ เป็นหนังที่ออกฉายต้อนรับในช่วงของวันชาติจีนนำแสดงโดยหวังอันวี พระเอกของเรื่องนี้ จางเทียนอ้ายนางเอก และนักแสดงรุ่นใหญ่ของจีนอีกเพียบเลย ขอบคุณจ้านเกอที่มาแนะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้กับพวกเรา พวกเราจะได้ดูไหม ก็อยากดูมากๆ จะเข้าไทยหรือเปล่า ถ้าจ้านเกิดแนะนำแสดงว่าดี อย่างที่เราเห็นอยู่คะแนนวิจารณ์ที่โตปานนะคะ 7.6 เหมาเหยียน 9.5 เถาเพียวเพียว 9.6 เวยปอ 9.1 เราส่งความคิดถึงไปถึงจ้านเกิดด้วยค่ะเซียวจ้านขอให้เซียวจ้านมีความสุขมากๆ วันคล้ายวันเกิด จะใกล้เข้ามาแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมง เราก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม เราก็รอคอย vlog พิเศษหน้าที่จะออกมาในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับ vlog เกี่ยวกับวันเกิดของเซียวจ้านมีมาทุกปี ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก่อนนอนนะคะหวังขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้ ฝันดีสวัสดีค่ะ